มาถึงเรื่องละครทองประกายแสดของเราดีกว่า
ค่ะ
ครับ
ทองดีมีสามีคนที่สองละ
ครับ
พี่วีพี่วีเนี่ยทั้งหล่อทั้งรวยสุภาพใจดี
เออ
แต่แต่อุ้ยทำไมเธอทำหน้างั้น
ก็
ทำไมเธอทำหน้าอย่างนั้น
ก็เห็นอีกมุมหนึ่งของพี่วีเหมือนกันไง
อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
ทาง Facebook ช่องวันของเราเนี่ยนะก็เลยมีกิจกรรมสนุกสนุกมาให้คุณผู้ชมที่เป็นแฟนละครทองประกายแสดเนี่ยนะคะ
เออ ทำไมฮะ
ร่วมสนุกกันก็คือผ่านคำถามว่าดูสามีคนที่สองของทองดีแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้สอนให้รู้ว่าอ่า
เออ จุดจุดจุดสอนให้รู้ว่าอะไร
สอนให้รู้ว่าอะไร
ให้คนดูเติม
เออ
ให้คนดูเติมให้
ให้ แล้วเป็นไงฮะ
แล้วมีรางวัลนะจะได้เสื้อของทองประกายแสดด้วยวันนี้เรามีส่วนห้นึ่งนะคะของคุณผู้ชม
เหรอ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  โอ
เออ
ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้แต่ยังไม่ได้บอกนะว่าคอมเมนต์เหล่านี้
อ่ะ
จะได้ไหมใช่ไหม
คือจะได้รางวัลแต่โดนใจ
แต่แต่ โดนใจโดนใจสุจิรา
ทีมงานทีมงาน
<laughs> แต่ไม่รู้โดนใจคน
ทีมงาน
เออ
ที่จะให้เสื้อหรือเปล่า
อะไรอย่างนั้นอ่ามาดูกันดีกว่าคอมเมนต์แรกบอกว่าผู้ชายคนนี้สอนให้รู้ว่าพี่หึงนะหนูไหวหรอ
อ่าอ่า
อืม
เออ ดีได้ก็ร้ายเป็น
เออ
อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร
ที่ได้มาง่ายๆ
ที่ได้มาง่ายๆเออแล้วเขาก็บอกว่ามีซีนประทับใจด้วยก็คือซีนฉากนั่งจับมือให้แบบ
อืม อ๋อ
อยู่ด้วยอย่างเงี้ย
วันที่ทองเสียใจใดๆ
เออ
นั่งจับมือตั้งแต่คืนจนรุ่งเช้านั่งอยู่อย่างนั้น
จับมือทั้งคืนเลยเหรอ
เออ
นั่งอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามีภาพอินเสิร์ตไปด้วยเนาะ
เออเออ เออ
นั่งแล้วมองหน้านี่
อ่า
นี่
ทะนุถนอมมาก
นี่
เออเออ
นี่
เออ
ดูดิ
อ่ะหลายคนหลายคนประทับใจนะ
แต่
มีไหมในชีวิตจริงอะมีไหม
เรา ไม่แต่พอพี่วีไปเห็นรูปแฟนเก่าในโทรศัพท์นี่เหมือนอีกร่างนึงเหมือนมีอีกบุคลิกนึงเลยอ่ะ
ก็เฟียงก็เฟียงโทรศัพท์ทิ้งแต่ว่าพี่แหละพี่สายเปย์
เออ
เออ
แม้ว่าจะพี่พี่จะเฟี้ยงโทรศัพท์ทิ้งพี่บอกพี่ซื้อใหม่ให้ได้
เออ
เออนี่ดูดิมาจนเช้ายังนั่งอยู่เลยอะ
เออนั่งเฝ้าเนาะพ่อคุณ
มานั่งเฝ้า
เออ
ฮะ
เออ
นี่ นอนจับมือไปอีก
แล้วก็
เริ่มขยับสเต็ป
เออ
อะไรอ่ะคุณปวดหัวอะไร
มีไหม
พี่บีเหรอแต่หึงขนาดนั้นเลยนะ
อืม มีชีวิตจริงในชีวิตจริงมีไหมผู้ชายที่จะนั่งกุมมือเราแล้วมองหน้าเราเงี้ย
มี
ไม่ใช่ฉันที่จะมองหน้าเธอแล้วตอนนี้ฉันกลัว
ก็เธอดูดิเขามองอยู่เงี้ย
<laughs> เธอตา
เขารัก เขารักของเขา
ตาเธอจะถลนออกมาแล้วเมื่อกี้
อ๋อเหรอเออมีไหมหรือไม่มีหรือคิดเห็นยัง
เออ
เออ
ไงเอาส่งมาได้อีกความคิดเห็นหนึ่งคือความดีของพี่วีระดับสองความสยองของพี่ระดับสิบ
เออ
เออ ชอบอะอันนี้
อันนี้ดีเนาะ
เออเออเออ
แฮชแท็กเป็นคนดีจนน่ากลัว
อืม
เออ
อันนี้คืออย่างที่พี่แจ็คบอกว่าหึงโหด
คือดีก็ดีไปสุดเลย
นะ
พอโหดแบบหึงก็สุดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่นี่ไง
นี่
เออเอออันนี้เดี๋ยวลบไม่ยากค่ะ
เฮ้ย
นี่เป็นยังไง
เออ
เออ
เธอยังเก็บภาพไอ้นั่นอยู่ใช่ไหม
เออ
นี่
นี่
ฝัน
ปุ๊บ
มันยังไง
ถึงมัน
โอ้ยเออ
เอ
เอ
เหยียบอีกเหยียบ
อ
อกระทืบกระทืบ
เหยียบ เออ
อืม
นี่
เจ็บเท้าไหมพี่วี
แล้วโอ้โหไปเจอ
โอ้ย
นี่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 เออไม่
ที่ตลาดอีก
นี่หึงจนตลาดแตก
ได้ไม่ได้ เฮ้ยใคร
ไม่ต้องขายแล้วหมูเหมอ
เออนี่ไปเยี่ยงเออเออ
เอ อ พี่วี
พี่วีพี่วีอยากฝากฝากข้อความอะไรถึงพี่วีฮะ
พี่วีใจเย็นแป๊บ
<laughs> พี่วีใจร่มๆ
เออเขาก็เป็นผู้เช่าแผงเราพี่วี
เออเออ
คอมเมนต์ที่สาม
<laughs> อ่ะ
อะไรที่ไม่ได้รับจากคนเก่าวันนี้เราได้รับแล้วจากคนใหม่
โอ้
ได้รับอะไรบ้าง
ตังตอนแรกได้ตังไง
ตอนแรกได้ตัง
เออ
รวยสุขสบายไง
ไงเออบัตร
เออ
แต่
เครดิตรูดได้ไม่อั้นเลยน้องเออ
เออซื้อชุดให้ใดๆแต่
ก็คือมาพร้อมกับ
เออ
ความหึง
ใช่ นี่เห็นไหม
เนี่ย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 
อย่าจับค่ะอย่าจับค่ะอย่างนี้
เออเท้าเอวซะหน่อย
เออเท้าเอวไม่ได้
มีบัตรจ้า
นี
พี่วี่ให้มา
unlimit
<laughs> รูดไม่อั้น
รูดไปละ
เออ
รูดไม่อั้น
เออ
unlimit สายเปย์แต่หึงโหดเนี่ยดิทองดีจะโอเคไหม
เออ
ค่ะ
และที่สำคัญมีแม่ผัวที่ไม่ชอบอีก
เออ เออเจ้มจนนะ
เออ เออเออ
เจ้มจนมากเพราะว่ายิ่งคืนนี้นะคะเห็นเหมือนว่า
ยังไง
ดูตัวอย่างนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราดูไปด้วยกันเพราะว่าแม่พี่วีเนี่ยจะแกล้งลูกสะใภ้
อ่าอ่า ยังไง
แต่ลูกสะใภ้ก็เห็นว่าเหมือนจะจะเอาคืนได้
เออ
เออ
นี่อันนี้เป็นการปลอมอุ้ย
อุ๊ย พี่วีคอหัก
ใช่ นี่
เออ
นี่
อ่าแล้วมีเพื่อนมาชวนมีเพื่อนมาชวน
เออ
เพื่อนก็มีการไปนำเหนอใ
เอ
แล้ว
ห้ป๋าป๋าขา
อ
ป๋าป๋าเต่าสมชายมาแล้วนะคนนี้เอาแล้วอยากได้บอกจะเอาคนนี้
มาแล้ วอ่า อะไรอย่างนี้เออ
อ้าวแล้วนี่โอ้โห
แล้วเมื่อพี่วีมีนี่นี่มีอันนี้มีฟ้องมีฟ้องว่าแม่พี่อะไรอย่างงี้อย่างงี้แล้วก็นี่ขนาดเห็นรูปยังไม่ยอมอันนี้กอดกัน
เออ เอา โอ้โห
เอา
เออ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 
หยุด หยุดสังหารเมื่อกี้
เขา
พี่วีจะพูดว่าอะไรลองเดา
ทำไรอ่ะ
แต่สิ่งที่พี่คิดนะเฮ้ยพี่วีเอาปืนมาเปล่า
<laughs>
แต่ทองดีต้องพูดว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นทองดีทองดีพูดว่าอะไร
อุ๊ย คือครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อะไรคำอื่นอ่ะมันออกอากาศไม่ได้ที่อยู่ในใจ
เราต้องแก้ตัวก่อน
ไม่มีอะไร
ใครอ่ะคนนี้ใคร
เออ
มันต้องอุ๊ยก่อนไงมันต้องตกใจ
แต่กอดกันที่ตลาดไปแล้วนะ
เออแต่คนนี้ใคร
อ๋อ
เธอจะตอบว่าไง
เพื่อนร่วมงาน
เพื่อนร่วมงานแล้วกอดได้ยังไง
เขามาช่วยซ่อมแอร์
ซ่อมแอร์แล้วไปกอดเขาทำไม
เขา
หนาวเหรอ
หนาวแอร์มันติดแล้ว
ไม่ไม่ถึงจะได้ตอบคำถามที่สามหรอกพี่ว่า
เธอ
พี่วีสอยก่อน
สอยก่อนจากคำถามแรก
ฉันอยากโทรหาคนเขียนบท อ่ะเนี่ยนะ
อันนี้เรา
คืนนี้เราน่ามานั่งดูด้วยกันเนาะ
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นคืนนี้เรามานั่งดูด้วยกันคุณผู้ชมนะคะ
ครับ
เออ
สองทุ่มครึ่งทองประกายแสดค่ะแล้วก็อย่าลืมไปร่วมกิจกรรมสนุกๆนะคะชิงเสื้อทองประกายแสดด้วยนะคะ
ครับ เออ
จ้ะ
ที่ Facebook ของช่องวัน สามสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ